ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเล่นมวยนะ คือผมไม่รู้จะทำอะไรผมก็เลยมาเล่นมวย ตอนนี้โหมดนี้ผมบอกเลยนะเล่นไปนี่แพ้อย่างเดียวเลย จากแบบขึ้นไปช่วงพีคๆนะครับแต้มเกือบ 1,800 <laughs> ตอนนี้แต้มมา 1,600 แล้วนะครับผม โหมดนี้คือแบบ draft ตัวสำคัญมากอะ draft แพ้นี่คือยาวนะ ในช่วงต้นเกมของทุกเกมมันก็เป็นช่วงวัดนะ คือต้นเกมมาพังนี่คือซ่อมยากจัดนะครับผม เอ้ยโอ้ต่อยไม่ได้ เฮ้ยดูทรงวันเดอร์นานจัด ยังไง โอ้โหยังได้อยู่วะ ฟิกเกอร์ก็แย่แล้ว ไม่น่าเท่าไหร่หรอก โอ้โหฟอร์เรนชนะด้วย ตึงเลยทีนี้ โอเค โอ้เขาพลาด ไม่กลับดีกว่า <laughs> หิว โอเค ไม่ค่อยชอบเลยเจอเพน ไม่น่ามีอะไรหรอกนะ คือเจอเพนนี่ถ้าเพนได้คิวประมาณแบบต้นเกมได้คิวก็เกิดแล้ว ตัวก็ถือว่าเก่งนะเพน เก่งแบบไม่มีอะไรกัน อีโวที่เลนล่าง ตาย เฮ้ยจบแล้ว โอเค ไม่ได้เลยอ่ะ โดนไป3ตัวแล้วนะเกมนี้ คีย์บนดันด้วยถ้าผมกันไม่น่าได้นะ ต้องรอดูก่อนผมว่ากันไม่ได้แน่เลย โอ้
เหลือผมหน่อยก็ได้ผมยังไม่สี่เลย โอ้โหหนีตัวเกิน
Those don't often use them. What a shame.
โอ้โหเว็บกลาง เหี้ยเอ้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยดิเพื่อน โอ้โหแตกเออช่วยหน่อย จะเข้าบูอ่ะเข้าไม่ได้อ่ะเพื่อนถอยก่อนถอยก่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็น
แน
เอ้ยสว่ย เปิดไมค์คอเกมดีกว่าผมไม่ไหวละโดนเยอะไปหน่อยมูราด
มันเดินเร็วอ่ะมันเดินกันเป็นคู่อ่ะ
ผมรีนะผมรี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  ผมรีนะพี่ผมรีผมรีถอยก่อนถอยก่อน
โอ้ตายดีนะอุ้ย
เจาะร้อยใช่ไหมครับไม่ใช่ครับผมใช้ตีไวก็ได้ครับถ้าไม่มีอ่ะใช้ตีไวก็ได้ครับคนดูสวัสดีทุกคนนะครับ
รอ เฮ้ย เฮ้ยคนดูอ่ะ
เปิดไมค์คอเกมดีกว่าเพื่อนเราเปิดอ่ะ
คนดูอ่ะ เฮ้ยเราเจอคนดังว่ะ
จริงแล้วต้นเกมผม
อย่าไปให้ซาต้าฆ่าเยอะดิเพื่อนเดี๋ยวผมก็ไส้แตก
มันในเนี่ยมัน
คนดังที่ไหน
บินเข้าป่าผมทีนึงอ่ะ
เดินขึ้น ป่า มากจริง ไม่คิดว่ามันจะมาพร้อมป่าเลยจอนนั้นอ่ะ
รอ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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆมัน
ฮะ
เกมมันทรงๆอยู่
สรุป
ผมไปอยู่นะบนแต่ยังไม่ได้ตีฟ้านะผมไปอยู่ผมไปอยู่
โหรีบเกิน
เล่นได้ช่วยวันเดอร์หน่อยดิวันเดอร์รับเยอะเกิน
จริงๆไม่น่ารีบเล่นนะผมว่า
สับสาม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 
สับสามแล้วมันเข้าไหม <laughs> อย่างอึดเลย
ไม่ทันไม่ทันเขาถอยหมดแล้วเขาถอยหมดแล้ว เพนมาปิดเพนมาปิดเพนมาปิด
ไม่ต่อยโดนซาตานะซาตาจุกอยู่อะ
เฮ้ย มูหลาดเราแอลขวานะ
คลิป
ขวาเอ้ย
โอเคโดนโดน
คลิปกลางคลิปกลางไม่ต้องเคลียร์ก็ได้นะปล่อยให้ผมก็ได้นะผมได้รวยๆ
ผมลาก ผมลากแดงนะ
เฮ้ย
โอเคโอเคโอเคผมไปฟาร์มตาม
ผมก็ไม่รวย
timing นะเพื่อนบนระวังนะเฮ้ยแมแลขึ้นบนเลยเพื่อน
โอเค
ขึ้นบนดีกว่าต้องไปช่วยรับ3-3อ่ะ2-3ไม่ไหว
อืม
ก่อนเล็กเปล่าหรือว่าไง
ทรงเกมก็เกมตามนะ
ก่อนเล็กเพื่อนก่อนเล็กก่อนเล็กคือต้องให้เพื่อนยื้อบนไปก่อนอ่ะคือเพนมันต้นเกมอยู่แล้วอ่ะให้ผมไปเล่นแบบเพนผมทำไม่ได้หรอกตัวมันคนละแบบกันอ่ะ
ทั้งเกมบอกแค่นั้น บอกเลยทั้งเกมนะเพนจำเอาไว้
อย่าตายนะเพื่อนผมมาอยู่แต่ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้ฟอร์เรนมัน
เดินทีตายทั้งเกมนะครับผม
ulti อ่ะ
โอเค ตัวเขาเดินค่อนข้างไวเหมือนกันนะเพนอะไรพวกนี้
อืมซ่าซ่า
อันติ ไอหลอด
ซ่าจัง
ไอหลอดบนนี่มันไม่ใช่อันติหรอที่มันขึ้นลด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 
โอเคเกือบ สวยอยู่นะเขา
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ได้
โลภมากเขาจะบินไป
main ฟอร์เรนเหมือนโดด้าอะไรเหมือนโดด้าคืออะไรพี่
ผม
เอ้าแล้วทำไมผมไม่กลับวะ
ผมก็นึกว่านี่เว้ยเป็นไอกูดาวอันติเอ้ยผมก็รอรอรอ
เฮ้ย เพนมาหาหมดแล้วโอเคปล่อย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 ผมจะไปตัด
เฮ้ยมันดัก มันดักล่างเนาะ
creep wave หนึ่งจะได้พาเวเลขึ้นไป gank บนโดนดักปะเนี่ยบั้มหน้าขมำไม่โดนโอเคดัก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 เอ้ยเพนเพน
หาย รอได้ ผมไปไม่ถึงนี่
ไม่น่าสู้ไหวนะ
ขอฟ้าละกันโอ้โหไม่ได้ ไม่มี smite ไงผมไปตัวเปล่า
คนนี้เล่นแอลนะ
ผมฟาร์มก่อนนะผมฟาร์มเขาน่าจะ
เที่ยว
fight แหละเขาเห็นผม low เขาเห็นผมครึ่งหลอดนะเขาน่าจะ
น่าจะดักได้นะผม
fight แหละรอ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 ผมก่อน รอฟ้าผมขึ้นก่อน
อืม
รอแป๊บเดียวแป๊บเดียวเคลียร์เลนไปก่อนเคลียร์เลนไปก่อนเพื่อนเคลียร์เลนไปก่อน
โอเคผมก็โป๊ไปก่อนนะ
กินข้าวนี่ครับปะ
พยายามไม่ช่วยตีเขาตีเลนนะไม่งั้นเขาจะได้ไวเกิน โอเคเขาได้
เพื่อนลึกเกินเอาจริงป่ะลึกไป
ตายนะครับผม
ไม่ทันนะผมไม่ไปนะผมไม่ได้ไปพี่มันลึกเกิน
รับกลางคนนะ รับกลางรับกลางรับกลาง
เคมันตีเอา
เคคิดก่อนเคคิดก่อนอย่าสู้อย่าสู้อย่าสู้
โอเค
มันไม่จริงๆมันไม่ควรเล่นตอนนี้ด้วยฮีโร่เราอ่ะ
โอเค
จริงจริง
มันต้องปล่อยให้เพนเล่นไปก่อนนะเราก็รับไปก่อนอ่ะ
โอ้ยโคจิอัส คือเลทเกมถ้าเพนเกิดมันก็ตายอยู่แล้ว
ผมว่าจะผมบอกให้แบนเพนแล้วตอนแรกอ่ะผมกดไปแล้ว ไม่แบนให้ผม
เนี่ยไม่ตายเนี่ย
นั่นไงฟอร์เรน โอ้ผมน่าจะรอดยากนะเนี่ยผมเวลแค่6เอง
ผมไม่กันฮิวไม่ได้เลยตอนนี้วะ
ฝั่งนู้นเขาเวลเยอะมาก
เก่งแล้วเพื่อนเก่งแล้วไม่เป็นไรโหเจอฟอร์เรนมันไม่ไหวอยู่แล้ว
เวลผมค่อนข้างน้อยนะ
ไม่เจอ โดนปิดอีกผมซาต้ามาละซาต้ามาละกลางกลางได้เพื่อนกลางกลางซาต้ามาหา
ลบ
<laughs> เดี๋ยวทำไมเวลผมน้อยจริงวะ
ผมแล้ว
เดี๋ยวดอกหลบได้หลบบัญชีไม่ได้
3,000 แล้วนะตอนนี้เงินห่างกัน
สู้ๆนะขอบคุณครับ เธอพิวมากขอบคุณมากพี่จะพยายาม ที่ผมก็พยายามฟาร์มสุดๆแล้วเนี่ยตังค์ผมไม่ได้ห่างเพนเลย สกอร์ผมก็ไม่ได้แย่เลย
แต่พี่ไม่ได้เล่นบนครับประเด็น
ช่วยกันดูกลางหน่อยเพื่อนอย่าให้มันแตกง่ายเพื่อนนั่นไงมาละ
คือมันไม่แตกหรอกครับผมมันยื้อได้อยู่แล้ว
ทำไมซ่าจังซ่า ซ่าซ่าจังซ่าจังฮะ
ดูคาเฟ่ไว้นะผมว่า โอ้คาเฟ่โดนนะไม่ใช่
ซ่าจังมันเป็นอะไรซาต้าเนี่ยมันเป็นอะไรโกงนะ
ก็ไม่โดน
เฮ้ยแรด
ตีสี่
เอ้ยช่วยหน่อยแรดถ่ายมาสวยอยู่โอ้โหยังรอดเนี่ยผมบอกให้แบน
ขัดไม่ทัน
<laughs> ผมบอกให้แบนทิ้ง
skill ผมเพิ่งมา skill สองเพิ่งมา
ตัวอย่างเกรียนเลย
ถ้ามาเร็วกว่านี้ผมขัดได้นะ skill สองอะไรผมขัดไม่ทันวะ
อะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นครับเป็น
ตัวเกรียนเกิน
โอเค
สวัสดีครับคุณชายสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
พอตัดเลือดมาแก้ฟอร์เรนนะ
ถ้าเมื่อกี้ได้เพนนะเกมพลิกเลยผมบอกเลย
มันไม่พลิกหรอกครับ
skill สองหนึ่งวิห1.5โอ้ยเสียดายจัด
เฮ้ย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 อะไรอะไรฟอร์เรนอะไรอะไร
ไม่น่า
มันไม่อะไรครับมันจะบัฟฟ้า
เฮ้ยโหแม่งลงเลย
โอ้เวลผมน้อยมากเลยอะเกมนี้คือแบบเราโดน
คือเราเวลาเรา fight เสร็จอะเราดูเลนด้วยเพื่อนเราอย่าแบบอย่าชิลอย่าชิลรีบกลับไปรับเลน
กดเงินนะ
creep มันเดิน creep มันเดินเร็ว
ต้องไล่นะ ไล่ไม่ทันด้วยประเด็น
อะไรอะไร
เพน
ผมไม่มีเงินเลยนะ
อะไรอะไรมาดิมาดิมาดิ
เล่นค่อนข้างยาก
จะจับผมอะมาดิ
เมื่อไหร่จะได้ทอนด้วยเนี่ย
เฮ้ยอะไรซาต้าอะไรอะไร
เฮ้ย
อะไร
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวผมประสาทเลยผมเล่นระวังตัวมากอะ
จริงๆผมก็ไม่
ถ้าได้
ผมเล่นอย่างระวังตัว
ต้องรอเงินเยอะแล้วนะรอชงให้เพื่อนดีกว่า
ตอนผมได้ทอนก่อนเฮ้
ผมเกิดไม่น่าได้ทำอะไรหรอก
ยเพนไม่ฟันสองทีกู
ถ้าผมไม่เกิด
ไม่คือดึง
หายเลย
late ไปยังไงเราก็ไหวชนะโดยเวลาของมันอยู่แล้วอ่ะ มันเป็นเพนมันต้องเล่นตอนนี้อยู่แล้ว
ก็ไม่โดนรวม ไม่ผมคิดอยู่ว่าจะฟิกเฮกทำไมหรือเปล่าแต่ว่า
ผมก็ไม่เข้าใจเราจะไปเล่นเกมสู้กับเขาทำไม
ไม่เอาดีกว่า
เดี๋ยวเราสบายเลย
โอเค
late ไปมีคาเฟ่มีวันเดอร์โอ้โหชิลเลยโอ้
จริงๆต้องสู้นะ
buff แดงผมโดนเสิร์ฟ
เฮ้ยมวยสวย
ผมรีนะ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 
โอเคสวยอยู่นะสวยตรงที่ผมไม่ได้คิวเพราะว่า
แล้วผมฝากบนหน่อยผมไปรับกลาง
ต้องมีคนไปรับกลางห้ามให้กลางแตกห้ามปล่อยกลางไม่ได้
ผมเกิดไปไม่เท่าไหร่อุ้ยโอ้โหวินห้า
ผมรับเองผมรับเอง
สวยอยู่นะ โอเคถอยกลับมาโอเค
เพนไปสู้อ่ะเพนไปอ่ะล่างอ่ะระวัง
สวยอุ้ย
เอลซ้ายมีตัวหนึ่ง L ซ้ายมีตัวหนึ่ง
คาเฟ่โดนนะ
L ซ้ายมีตัวหนึ่ง
ไม่มี skill ช่วยวะ ได้หรือวะโอเคได้ด้วย
เฮ้ยสวยอูคาเฟ่รวยนะ เฮ้ย
ได้นะ
ไม่อยู่ปะวะ
ก็ชงให้คาเฟ่ผมว่าผมเล่นดีนะเกมนี้
โหยนี่ผมเชื่อใจเวเลสเลยเนี่ยผมกลับมาลูกนี้คืออันนี้คือลูกเชื่อใจเลยนะผมบอกเลยกลับมารอบนี้กลับเงามาเนี่ย
เกมค่อนข้างพลิกนะถ้า late game คาเฟ่นี้ออกทรอยมาน่าจะโดนล้วงยากขึ้นนิดนึงอะ
อะไรนะเพนอ่ะฟัน ulti ออกมันเกรียนไงพี่ผมถึงแบนทิ้งไงแต่ผมไม่เป็นไรทีมเราเริ่มจับทางได้ละช่วงนี้งานเยอะไม่ได้เข้ามาดูไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรแค่เข้ามากดไลค์ผมก็ดีใจแล้วนะครับ
โอ้ยทีเราเริ่มจับทางได้แล้ว โอ้โหกดไลค์ว่ะ
เดี๋ยวผมเข้าไปกดติดตามด้วย
เออเดี๋ยวผมกดด้วย
โอเคจัดไปเพื่อนจัดไป
กดได้เอากดได้ช่องผมละ <laughs> เดี๋ยวผมไปดูดีกว่าจบเกมเขาเป็นช่องไหน
ไอ้ลีแม่งโดนทุกตายเลยกูจะติดกับเขา
เนี่ยตอนนี้คือตอนแรกเราโดนหนักเว้ยแต่ตอนนี้ทีมเราเริ่มแบบจับทางเพนได้ละสังเกต
ไปก่อนเขาบังนะ
แต่เราเสียเรื่องเดียวพี่เรื่อง
ดีๆนะคนดู
เฮ้ยสังเกตดีๆว่ะคน
ป้อมเราเอาป้อมก่อนต้องได้ป้อมมั่ง
ก็ใช่ไงผม
กันคาเฟ่
ตั้ง
บอกแล้วมันต้องการคาเฟ่
เลย กันคาเฟ่เลย
โอเค
เดี๋ยวรอเลยผมช่วยรับตีน
ผมว่าถ้าซาต้าตายอ่ะผมว่าเราไหวเลย
จริงๆน่าจะเปิด
เพนอ่ะช่วยกันได้อยู่
dark นะจริงๆอ่ะ โอเค
ตายมั้ง
ไม่เป็นไร
ออกขวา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 นะซ้ายเยอะ
ตาต้า
เฮ้ยเปิด dark เลยเปิด
เสียมังกรนะ
dark เลยเปิด dark เลยเปิด dark เลยเปิด dark เลยให้วันเดอร์ให้วันเดอร์โซนคนเดียวพอที่เหลือช่วยผมตี dark ที่เหลือช่วยผมตี dark ให้วันเดอร์ยืนคนเดียวไป ยืนห้าวๆไปเพื่อนแล้วกลับไปรับตี dark เสร็จกลับไปรับบนหนึ่งคน
จริงๆ
ผมเอง
กลับไป
น่าจะเล่น
ผมรับเอง
รับบนหนึ่งคนกลับไปรับบนหนึ่งคน
ล่างเลยนะ โอเค
เริ่มทำ wave เลยเดี๋ยวเราเดินเกมละขึ้นบ้านกันละ
อุ้ย ถามจริงผมต่อยไม่โดน
คอยไรสัตว์เจอกู
เว้ยเกินโอ้โหโคตรโหดอ่ะเพจฝั่งดูได้จอก่อนละเพื่อน อืม
รอช่วยกันช่วยกัน
โอเค
โอเค wave ล่างสวยละ
ผมต้องเอาเงินหน่อยแล้วคือเวลผมน้อยจัด
เดินเวลาเดินเดินสี่เพื่อนเดินสามเดินสี่ดีกว่าเดินสี่อ่ะไม่เดินสามเดินสี่อย่างเดียว
มันถึงฟอร์เรนได้ปะ
เดิน
ไม่เดินสี่ก็เดินห้า
เดิน
ไม่น่าถึงนะ
ใช่ไม่เดินสี่ก็เดินห้าเราอาศัยทำ wave แล้วมาเดินสี่เดิน
แต่ถ้าเราเดินห้ามัน
แล้ว
ห้าอย่างเดียว
ผมแยกให้แยกให้
ไม่มีคนไปดันเนาะ
เดินสี่เลย เพราะว่าถ้ามันไม่เดินห้ามันไม่มีการทำเลนไง
ให้ไวเลสไปแยกอะไม่ก็มูหลาดไปแยกจะเดิน
นอกจากทำ
ใช่แล้ว
ไวเลสไปทำไม
เลนสูงต่อแล้ว
คือทำ wave แล้วมาเติมทำ wave แล้วมาเติมอย่างเดียวอ่ะเมื่อกี้ผมทำไปแล้ว
ถูก ทำอะไร
ยี่แต่
ต้องรอกันต้องรอกันเล่นต้องรอกันให้เวเลสไปทำเป็นทำเลน
ผมไม่รีบเคลียร์นะเพราะว่าอาจจะโดน
กลัวฟัน
สวย
ดักได้
ชิบหาย
สวยสวยนะให้เวเลสเล่นบนคนเดียวเวเลสระวังนะเพื่อนอย่าเกินแม่น้ำนะ
ทำไมทุกครั้งที่อัดคลิปเขาเปิดไมค์กันตลอดเลยวะ
โดน เรามาเดินสี่เพื่อนวันเดอร์พาคาเฟ่เล่นน่ะเพราะว่าแรดมันขัดเพนได้อยู่แล้วอ่ะ
เพนอยู่บนเพน
อย่าให้แรดโดน
ก็แย่แล้วขัดได้ก็แย่แล้ว
คือแรดต่อยทีเดียวเพนก็ตายแล้ว
อืม
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะถ้าได้ต่อยนะ คือแรดกับเพนอ่ะใครเปิดก่อนแค่นั้นแหละคนดูแรดกับเพนอ่ะ
คนเกินขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยคนดูอะใครดูผมอยากดูว่
เฮ้ย
บนระวังเวเลสระวังเวเลสระวังผมไม่เห็นนะผมไม่มีข้อมูลเลยอ่ะ
า ผมอยากดังบ้างแบบอยากอะไรไลฟ์สด
จริงผมไม่เห็นใคร
ล่าสุด
เนี้ย
เลยเนี่ย
อยู่บนเพนอยู่บนระวังเอลซ้าย
ระวังนะวันเดอร์เดินไปคนเดียวระวังนะ
<laughs> รอดังนะ ประมาณ
เอลซ้ายระวังนะเอลซ้าย
เดินมา
10-20ปี
เอลซ้ายน่ากลัว
เฮ้ยถามจริง
เฮ้ยละมุหลาระวังบู
โอเคอันติลั่นเลยเป็นไง pro player ใจไม่นิ่ง
โหเสีย ulti ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ตาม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 เพราะวันเดอร์เสีย ulti แล้ว
เอ้ยงัดได้นะ
คัมเวฟคัมเวฟคัมเวฟ
เอ้ยสวยอ้าว โอ้โหดูดิขนาดต่อยมาขนาดนี้มันยังไม่ตายอ่ะคนดูดูเพนดิเนี่ยผมไม่อยากเจอเลย
โอเค คนดูดูของครับคนดูดูของ
ตัวอย่างเกียร์เอ้ยโบกได้โบกได้ผมซ้อน
ห่างกันเท่าไหร่ถามจริง
เอ้ยได้ป่ะได้ป่ะ
ห่างกันหนึ่งเอ้า
ผมว่าเราไปดันกลางดีกว่าทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่า
ดึงไม่ไปนะเกมค่อนข้างบั๊ก
ฟอเรนอยู่ไหนวะ โอ้โห
เอ้ยอย่าไปโบกกับฟอร์เรนนะเพื่อนแตกทำคลิปเล่นเล่นเดินกันไปสามคนอ่ะแรดคาเฟ่วันเดอร์เดี๋ยวผมทำร่างให้เดี๋ยวผมไปปิดทีหลัง
โอ้โห หมัดไม่โดนเลย ผมรอจังหวะฟินงัดดีๆเลยโอ้โหต่อยโดนตัวสำคัญอยู่ครับสวยอยู่
เฮ้ยฟอเรนปิดฟอเรนปิดฟอเรนปิด
อันนี้ผมดึงเชิงได้นะผมมีบัฟฟ้า
เอลซ้ายมาลง
ทำร่างก่อนเพื่อนทำเลนก่อนทำเลนก่อน
คูลดาวน์ค่อนข้างดีนะ โอเค น่าจะมาเล่นล่างนะ
นี่ฟอเรนแม่งวิ่งไล่เฉยเลย
เดี๋ยวแล้วมังกรเราปล่อยไหนผมยังไม่เห็นเลย
ลองทำดูถ้าไม่ไหวก็กลับมาเอา dark มันยังเล่นได้อยู่นาทีนึงอ่ะ พาคาเฟ่เล่นหน่อยวันเดอร์พาคาเฟ่เล่นหน่อย
โอเคเขาต้องชิดมุมนะ
วันเดอร์เวลา ulti เก็บท่าสองไว้นะ
โอ้มันดิ
ไม่ดันหรอเพื่อน
เพื่อนเก็บท่าสองไว้เอาไว้ดึงเพนเอาไว้ดึงเพนเพนมันกลับไม่ได้เฮ้ยแรดโดนแรดพลาดเรียบร้อย
ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ย โยนโยนช็อตโยน <laughs> โยนหน่อยไม่เป็นไรครับ
ได้แล้วเนี่ย
เอาคืนดิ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 
ผมเป็นการชมให้เพื่อน ฮะ
เอาคืนดิเพื่อนเอาคืนดิเพื่อนเวเลสมาปิดได้ป่ะเวเลสมาปิดได้ป่ะ
กลางไปกลางไป
งั้นเอาแบบนี้ดีกว่าเอาแบบนี้ดีกว่าเวเลสไป fight กับเพื่อนเลยเวเลสมันช้าพี่ตัวมันช้าจัดเลยเดี๋ยวผมทำเลนแล้วผมไปปิดเอง
มันก็ไวอยู่นะไวเลสผมว่า
เอาเวเลสไปช่วย fight ดีกว่าอย่างน้อยมันก็รับเพนได้อะเดี๋ยวผมไปปิดเดี๋ยวผมแยกเอง
จริงครับผมป้อมโคตรแรง
เกมนี้หนุกไหมหนุกไหมสวัสดีทุกคนด้วยนะหนุกไหมตึงไหมตึงนะจังหวะนี้ตึงนะ
มาไหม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 
ถอยเลยถอยเลยถอยไม่ไหวถอยเลยพี่อย่าฝืนอย่าฝืน
ผมอาจจะต้องออกทอนเหมือนกันนะ
โดนปิดหมดแล้วนะฟอร์เรนไปน่ะ
แต่ผมอยากเอาจอเกาะก่อน
ฟอเรนไปนะ
ฟอร์เรนไปวงแตกอะน่ะ
ไม่ได้ผมพลาดโดนอันตีนะ
เล่นน่ะมีฟอเรนน่ะ
วงแตกนะเพื่อนฟอร์เรนไปวงแตกนะเพื่อนแพ้ทางน่ะ
เอา แต่
เกมนี้ผมยังไม่ได้เชิงกับฟอร์เรนเลยนะถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่า
อย่างนี้ก็เป็นไอรีนะไอรีตัวแบนทุกตาเลยกูไม่ได้เกมสักที
เชิงไปอาจจะแพ้ น่าจะได้นะโหกดแรงเกินพี่อ่ะ โอ้โห โอ้โหทาซาน
ฟอเรนช่ำอยู่นะผมเล่นไป
โอเคครับผมได้อยู่ น่าจะเล่นบนนะ
มันเป็นอะไรหรอมันเป็นอะไรหรอฟอร์เรนมันเป็นอะไรหรอมันเป็นอะไรหรองง อยากวัด
โอเคสวยอยู่ครับต่อยโดนเพน
เฮ้ยระวังระวังเลือดผมน้อยมากเลือดผมน้อยมากถ้าจะเล่นต้องชัวร์ถ้าจะเล่นต้องเอ้ยซาต้าบินแล้วเล่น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 ซาต้าบินแล้ว เฮ้ยผมรอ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 จังหวะสองผมรอจังหวะสอง
เกี่ยวสามเกี่ยวสาม เกี่ยวสามตัวเกี่ยวสามตัวโอ้ยจะตายผมล็อกให้ไม่ไหวแล้ว
อันตียัดเลยแล้วกัน โอเค
โอ้โหผมเกือบตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครนี่
เฮ้ยผมโดนคลิปตีตายอ้า
โอเค สวยอยู่นะ
เมื่อ
เฮ้ยจบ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 บอลเล่นเอ้ยเอ้ย
กี้มันยืนกองกัน
นี่ครับผมเทคนิคการเล่นมวย
เลือดผมไม่ไหวว่ะพี่เจอกันเจอกันเอ้ยทำไม่ได้นะทำไม่ได้นะเพื่อนทำไม่ได้นะ
คือถ้าจะทำให้ได้ก็ช่วยดัน
ทำไม่
ไอ้เหี้ยดี
เลย
ได้นะเพื่อน
นะมัน
ใจเขาไม่สู้เท่าไหร่เลยวะ
ทำไม่ได้นะเพื่อนเอ้ยจบไม่ได้นะเพื่อนเลือดผมไม่ไหวเลือดผมไม่ไหวเลือดผมไม่ไหว
คือแบบ
ไปฟาเรนไปฟาเรนเกิด
เอ้ยตีบ้าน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 เพื่อนตีบ้านเอ้ยตีบ้านเพื่อนเอ
โอเค
เออจะ
้ย
ไหนขอดูหน่อยเขาชื่ออะไรในเกาะเขาดัง
ไอเดียชอบอะไรเกี่ยวสาม
<laughs> ยังฮาสวัสดีทุกคนด้วยครับ
เยอะ
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเบสหน่อยนะทุกคน
กดติดตาม
โอ้ฮาเกินมูลาผิวมากขอบคุณครับ
สตรีมชื่ออะไรพี่ stream ชื่ออะไรเดี๋ยวผมไปกดติดตามให้
มูลาเม็ดส้มในอดีตยังไม่ทิ้งลายครับมูลาผมยังไม่ทิ้งลายนะ
เอฟวีเมอร์
โอเค
stream ชื่ออะไรพี่
ไม
ยังไม่ทิ้งลายยังไม่ทิ้งลายยังไหว
นั่นแหละครับผมใครสักคนหนึ่ง ผมไม่รู้หรอกใคร แต่เกมนี้ก็ถือว่าทรงดีนะครับผม
สวัสดีคนดูทุกคนนะครับสวัสดีครับ
เพนโลคาเฟ
เขาไปกด
เบสไม่ตายสักตัวเลยเล่นอย่าง safe
นี่ไม่ได้ ก็แพ้ จบครับผม
ตาย
จีจีครับ